ชิมก่อน หิวน้ำแล้ว <laughs> ดูออก อืม
มันไม่อร่อยอะ
เออเออในพวกร้านอาหารเกาหลี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับแอร์แล้วก็รายการดูดี Society เหมือนเดิมนะ แต่วันนี้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่มีสกินแคร์ล่ะ แล้วก็ไม่มี cosmetic เลยเพราะว่าเมื่อกี้แอบไปเซเว่นมา แล้วมันมีของน่ากินเยอะมากเลย ก็เลยลองหยิบหยิบมาดู เราจะเริ่มจากตัวไหนดีอะ
ซาลาเปาดีกว่าคุณแอร์
I love you อย่างเงี้ยเหรอ เออ มันก็ใกล้วาเลนไทน์ใช่ป่ะล่ะ แล้วเหมือนเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็นำเสนอในเซเว่นนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นครีมนม มันเป็นยังไงอะครีมนม หน้าตาดีเนาะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยว นี่แล้วก็ใช้นี่เลย just clean นะ ล้างมือก่อน ยี่สิบวิใช่ป่ะเขาให้ถู ยี่สิบวิ เราทำตามหมดนะคะ สะอาดค่ะ เราจะลองว่า love you ตัวเนี้ยครีมนมจะเป็นยังไง นี่ โชว์ ดูดิ เดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกัน อืม อืม เอ่ม
แล้วเนื้อสัมผัสเป็นยังไง
กำลังงงอยู่ <laughs> แบบ อืม มันเหมือนครีมไง มัน เอามันก็มันครีมนมอะเนาะ มันก็เหมือนไส้ครีมอะแล้วก็มีกลิ่นนม เออ ประมาณนั้น แต่เนื้อ เนื้อซาลาเปาเขาแบบกำก็กำลังโอเคนะ ครีมชีสเนี่ย อร่อย เดี๋ยวนะ แต่ว่าก่อน ก่อนอื่นก่อนอื่นใด ขอดื่มน้ำหน่อย นี่ไปเลือกหยิบอันนี้มาเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนแพ้อะไรที่แบบ cherry blossom แบบรู้สึกว่าซากุระมันเป็นของกินได้ยังไง แต่เดี๋ยวลองว่าจะเป็นยังไง เป็น ก็คือชื่อภาษาไทยคือดอกกระเจี๊ยบ cherry blossom herbal blend นั่นแหละ เออ ปราศจากคาเฟอีน ชิมก่อน หิวน้ำแล้ว <laughs> ดูออก เวลาที่เราลองอะไรใหม่ๆอ่ะ แล้วเรากินไปครั้งแรกเนี่ย มันงง ทุกคนมีอาการนี้ปะงง ว่ามันควรจะเป็นรสชาติยังไง เราจะบรรยายยังไงดี รสชาติมันไม่หวานมากอ่ะ มันไม่ได้แบบหวานเลี่ยน มันจะเปรี้ยวนำหวานมากกว่า แล้วเราจะต่อด้วยอะไรดี วาเลนไทน์เบอร์เกอร์ไก่ชีส pink cream sauce pink cream sauce pink cream sauce คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าเปรี้ยวนิดหวานหน่อยกลมกล่อมกลมกล่อม อ๋อ ประมาณนี้อ่ะ ทุกคนเห็นไหมมันคือโรคหัวใจอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราลองชิมดีกว่า อยู่ในยุคที่แบบแอบชอบใครให้เบอร์เกอร์ เออ อืม
อีกสักคำค่ะ
อีกสักคำเนาะ
ใช่
อือหือ เราต้องให้โอกาส เราว่าอันเนี้ย อืม งงยิ่งกว่า <laughs> pink cream sauce มันก็คือซอสสลัดเตาสั้นที่สีส้มๆ แล้วก็มี garlic ด้วย ใส่พวกเครื่องเทศอะไรเงี้ย อืม ซอสเขาให้ ถ้าใครชอบอะไรแบบนั้นอะซอสฉ่ำๆดี อันเนี้ยแนะนำ คุณในภาพประกอบอะเขามีชีส อืม มีชีสนะ
แล้วเจอชีสไหมคะ
<laughs> หรือว่ามันละลายไปแล้ว ตอนเราเวม เอออะ
กลมกล่อมและรวมๆมาแล้ว
ใช่รวมๆแล้วแบบได้อยู่ได้อยู่นะ
ใช่ได้อยู่
จริงๆที่หยิบมามันก็เป็นแนวธีมวาเลนไทน์เนาะแล้วอันนี้คืออะไร อันนี้จะวาเลนไทน์ด้วยได้หรือเปล่า
ก็
จริงๆอันเนี้ยถ้าเกิดตามซองอ่ะเขาบอกว่าเป็นอกไก่แท่ง เคยกินอกไก่ในเซเว่นแล้วอ่ะที่มันเป็นอกไก่พริกไทยดำอกไก่นุ่ม อันนั้นก็คือดีนะ ดีมาก สาย healthy น่าจะชอบนะ ก็จะเป็นรสชาติที่ อ่า จะเนื้อไก่เนื้อไก่เยอะเลยอ่ะเรารู้สึกได้เลยเนื้อไก่กัดไปปุ๊บละมุนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาจะจืดๆหน่อยอ่ะ อันนี้คือเป็นไคลแม็กซ์สำหรับเรา แต่ไคลแม็กซ์มันก็ต้องเก็บไว้ตอนท้ายป่ะอารมณ์แบบ finale อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นคือตอนนี้ choice ทุกคนมันก็จะเหลือ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วเค็มครูสมทรงกับโมจิสตรอเบอรี่ครีมชีสอีกแล้วครีมชีสเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ชอบกินครีมชีสใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าเรากินต๊อกโบกีก่อนเดียว <laughs> เอาครูสมทรงแล้วกันนะ ขอแบบเมาส์ก่อนนิดนึงว่าปกติแล้วครูสมทรงอ่ะเราชอบกินอยู่แล้วเขาก็จะดังที่นครปฐมใช่ปะแล้วก็จะเป็นกระปุกใหญ่ๆเลย แล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าพอเขาส่งเข้าเซเว่นแล้วรสชาติเหมือนเดิมเหมือนครูสมทรงที่เรารู้จักหรือเปล่า ต้องลองต้องลองนะคะเฮ้ยกลิ่นเขาก็คือยังดีเหมือนเดิมเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยเนาะโอ้โห เป็นกลิ่นอบควันเทียนที่ชัดเจนมากขนมเปี๊ยะเนี่ยไม่ใช่หากินเราอร่อยได้ง่าย ๆนะคะคุณ ให้ทั้งคำเลยค่ะ เพราะเรามั่นใจในคุณสมทรง อืม อืม
ยังไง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 
เหมือนเดิม สมทรงที่รู้จัก อือหืออยู่นครปฐม ใช่ รักนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวทีมงานต้องลองชิมนะ อร่อยมากขนมเปี๊ยะไม่ได้อร่อยได้ทุกเจ้า ชิมเปี๊ยะผัดนั่นหน่อย
มันติดคอเนาะมันติดคอ
อืม ค้างยันท่อนี้ สมครูครูสมทรงกับตัวเนี้ยเข้ากันโอ้ยเรากำลังจะไปถึงสิ่งที่เรารักที่สุดแล้ว นั่นก็คือ ต๊อกโบกี จริงๆมันมีสองสูตร เราเห็นอันเนี้ยเป็นต๊อกโบกีแบบที่เป็นต๊อกโบกีชีสใช่ปะแล้วก็มีอันนึงเป็นเผ็ดคูณสามแต่ถ้าเกิดอันเนี้ย เป็น อี พี ที่ปังอะรอบหน้าเราจะยอมกินเผ็ดคูณสามอะไรกันที่เผ็ดเผ็ดเผ็ดเนาะ <laughs> คือเราเป็นคนกินเยอะนะพูดถึง ถามว่าปริมาณที่เห็นเนี่ย มันก็น้อยอยู่เนาะแต่ว่ามันใช่ไหมเฮ้ยกลิ่นดีอะกลิ่นคือ
น้อย
Korea Korea
โอโตเก
เออโอป้าซารังเฮเดี๋ยวนะ
เด
เดอูโอเคได้กันจบ <laughs> อืม
มันไม่อร่อยอะ มันไม่อร่อย
มันก็ มีความเผ็ดนิดนึงอะแล้วก็ แป้งเนื้อก็กำลังดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าเราเวฟนานแล้วหรือเปล่ามันเลยแบบหนืดๆนิดนึงแบบแข็งๆอะ อือหือพูดไม่ออกเลยคืออร่อยนะ แล้วก็กินกับกะกี่คู่กับไส้กรอกแล้วมันก็ฟินอยู่ อันนี้อันนี้ผ่านมากเลยนะ ใกล้เคียงกับแบบเวลาไปนั่งกินร้านแบบร้านอาหารเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
อะไร
อันนี้น่าจะหมดนะ <laughs> เอาอีก อันนี้เดี๋ยวจะกินต็อกโบกีคู่กับไส้กรอกไปเลย แล้วก็เอาน้ำเยอะๆหน่อย
คำโตโตคำโตโตหน่อยคำโตโต
อ่าคำโตๆนะ อ่า
อ่ะ
อร่อย แต่ถ้าเกิดกินตอนที่ร้อนๆกว่านี้น่าจะฟินกว่านี้นะ แต่ว่าเนี้ยโดยรวมแล้วก็โอเค มันก็เหมือนเวลาเราไปนั่งกินแบบ ในพวก <laughs> ในพวกร้านอาหารเกาหลี นี่คือที่มาของการที่ไม่ควร
ยกน้ำหนึ่ง
กินไปพูดไปนะคะ ตบด้วยหวาน อันนี้ก็จะเป็น โมจิสตรอเบอรี่ครีมชีสเขาบอกว่าแป้งโมจินุ่มหนึบสไตล์ญี่ปุ่นครีมชีสรสเข้มข้นหวานมันหอมกลิ่นชีสแล้วก็แยมสตรอเบอรี่รสชาติเปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวเรามาลองกัน เห็นไหมคะแน่ นี่คือของกิน <laughs>
ทำรีวิวหนึ่ง
นะคะณจุดนี้เราก็ขอดูไส้หน่อยอู้อู้อู้น้องคะ นี่ค่ะ ไส้
โอ้ย
ตรงปก หืม
หืม
เฮ้ย อันนี้คือดีนะ
โอเค
นี่ยิ่งกว่าปกเกินกว่าคำ
อะไรอะไร
เกินเกินกว่าคำเค็ม
ติดคออีกแล้วหนึ่ง
เกินกว่าคำเค็ม เฮ้ยไอที่เราบอกอะจำได้ไหมว่าเขาบอกว่าเนื้อโมจิใช่ปะเราก็นึกนึกออกไหมโมจิจะเป็นเนื้อแบบแนวแบบ หนึบๆหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไอแป้งที่มันเหมือนหน้าแตกเนี้ยเราคิดว่าโอ๊ยหล่วนคอแน่เลยขนมปังชัวร์อะไรเงี้ยเฮ้ยคุณกินเข้าไปแล้วอะมันหนึบและละลายละลายในปากไวมากอันนี้น่าประทับใจมากยี่สิบห้าบาทนั้นดีมากเลยเดี๋ยว อือหือ อร่อยเนาะ อร่อยมากอันเนี้ย เราให้เลย ให้กินน้ำแป๊บหนึ่งอือหือ จริงๆได้ของหลายอย่างในเซเว่นเลยนะเอามากินมันก็มันเพลินเนาะแบบพวกของใหม่ๆอะไรเงี้ยเราคงไม่ทำแท่งนี้กินเองอะไรเงี้ยเออหรือว่าถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาเนี่ยเราคงจะไม่รู้จักความรักที่แท้จริงอย่างเจ้าโมจิตัวนี้โอ้โห
อันไหนอร่อยสุด
ถ้าให้ ranking นะ top เลยอะต้องให้เจ้าโมจิอันเนี้ยอันนี้ top จริงอันนี้ไป
เอาไม่ต๊อกบกกี้หรอต๊อกบกกี้เมื่อกี้ยังอวยหนักเลย
นอกใจแล้ว มันไม่ไคลแม็กซ์แล้วอะมันมีอะไรพาไปแตะไคลแม็กซ์มากกว่านั้นโมจิอันดับหนึ่งเลย ไม่ลองไม่รู้ด้วยนะแบบหยิบไปแบบไม่คาดหวังอันเนี้ยพี่ให้หนึ่งแล้วอันดับสองเหรออันนี้ <laughs> อร่อยช่วยชีวิตด้วยดับกระหายแก้ติดคอสุดยอดแต่ว่ารสชาติคนก็ดีจริงอยู่นะแล้วก็สดชื่นด้วยอ่ะแล้วก็ไม่อันดับสามไม่นอกใจครูสมทรงคะขอบคุณค่ะครูยังเป็นครูสมทรงเหมือนเดิมเหมือนนครปฐมค่ะอีกสักคำครูสมทรงรักนะคะ
งับ
อืม อืม
และเดี๋ยวอันดับสองมาช่วยชีวิตต่อ
ถูกค่ะ ลิปตันคะ ขนาดนี้แล้วเข้าเถอะนะคะ ในอนาคตหวังว่าเราจะได้รีวิวให้คุณนะคะ เจ็ดชิ้นที่กินไปใช่ไหม เราให้สาม top คือตัวนี้ นอกนั้นก็ลองไปลองไปลองดูกันนะคะว่าคุณชอบไหมอ่าฮะแต่ว่าเราชอบแค่สามอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
เราพูดได้ไหมอันไหนอันสุดท้ายได้ไหมอันไหนอันไหน
จะประนามไหมเนี่ย อันนี้มันขอบอกกันเลยว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลใช่ไหมแล้วแต่ว่าใครจะชอบรสชาติไหนอะไรอย่างนี้
ใช่
เราก็อยากจะแบบจริงใจที่อยากจะบอกคุณว่าเราชอบอันไหนและไม่ชอบอันไหนอะไรอย่างนี้
อะไรแอบแอบบอกอะไรแอบบอกแอบแอบบอกไม่ต้องเจาะจงแอบแอบ
สักนิดหนึ่ง
แต่แบบอันไหนที่เราคิดว่าไม่ไหวเลย
แอบแอบ
อาจจะเป็นไม่ใช่สายเราก็คือ โอเคนะประมาณ <laughs> สงสัยไหมคะว่าโอ้โหกินไปเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอเค
ปากเราเนี่ยก็ยังชัดอยู่นะคะ เพราะว่าสีที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือ Peach Lip Peach She Posh นั่นเองค่ะ Peach Lip นี่คือติดทนแน่นมากเราลองไปเจ็ดเมนูอะเจ็ดเมนูคือหนักหนา <laughs> ทุกเมนูเลยไม่ว่าจะครีมชีสเอยหรือว่าอะไร แต่ว่าสียังติดทนอยู่เดี๋ยวขอเติมปากอีกนิดนึงนะคะ กลิ่นเขาหอมด้วยค่ะ
สีลูกคุณมาก
ใช่สีแบบ everyday อะไรอย่างเงี้ย ลูกคุณจะไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยอ๋อ Peach Lip Organic Pigment นะคะ ติดทนนานมีน้ำมันมะกอกจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมว่า Peach Lip ติดทนจริงก็คือไปช็อปได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แล็บ โซไซตี้ ดอท คอม หรือไปทั้ง สี่ สาขาเลยไม่ว่าจะเป็นที่เข้าชัยศรีนครินทร์ เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแค และฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอ้าวโหจำได้ค่ะ เอาล่ะ ไปแล้วนะ อี พี นี้สำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์นี้ แล้วก็อยากเห็นเราอ่ะรีวิวอะไรในเซเว่นเพิ่มเติม หรือว่าใครติดใจติดต่อโฆษณาได้หลังไมค์เอาไม่ใช่ <laughs> ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบ อี พี นี้ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้หน่อย แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าเนี่ย เราจะกินอะไรแปลกแค่ไหน หรือว่ามีอะไรที่เราอยากจะกินอีก แล้วเลยอยากจะมาแชร์เนี่ย ก็ติดตามได้ อี พี หน้าเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ จะไปเติมน้ำค่ะ ไปแล้วค่ะ
จุ๊บค่ะเอาก่อนเลยค่ะจุ๊บเลยค่ะเอามาค่ะ
อ๋อ
โอ้ยไม่เหลืออะไรให้หนูแล้ว
ก็คือ <laughs> ตับกกีคอนมาชีส
อันนี้
เลยยู
ตอนนี้ เลิฟ เอาอีก
ไม่ว่าอะไรจะไปแต่ว่า นี่คือเพื่อนรักของเรา
เอาด้วยค่ะเอาด้วย
ไม่ทันแล้วจ้า ไม่เป็นไรเราทาแล้วติดทนรับรองว่าวันนี้ไม่ต้องเติมแล้วจ้ะบาย